วันนี้ผมจะพามาดู preview อัปเดตใหม่กันนะครับ อยู่กับผมตูดเกมเมอร์และนี่คือเกม Cookie Run Tower Adventures เริ่มด้วยเปิดตัวคุกกี้ใหม่ธาตุน้ำประเภท Slash สาย Striker คุกกี้รส Sonic Water ที่จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องแนะนำตัวละครสุดเท่ที่ใช้อาวุธทั้งดาบสั้นและดาบยาวนะครับผม โดยจะมี passive คือเมื่อโจมตีด้วยดาบสั้นเนี่ยจะมีการเก็บสะสมเกจนะฮะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเกจเต็มเนี่ยแล้วก็มีการชาร์จโจมตีนะครับผมจะมีการมอบเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า Template Stamp ที่จะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับผม ซึ่งไอเอฟเฟกตัว Template Stamp เนี่ยครับก็จะมีการได้รับจาก damage ที่สุดท้ายของการใช้ตัว skill พิเศษแล้วก็ท่าไม้ตายด้วยนะครับผม การโจมตีปกติจะเป็นการฟันด้วยดาบสั้นจำนวนสูงสุด 3 ครั้งนะครับผม ส่วนการชาร์จโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการใช้ดาบยาวฟาดไปข้างหน้านะครับผม เรื่อง damage ที่ทำได้ตรงนี้นี่เดี๋ยวรอตัวเข้าแล้วก็มาเทียบกันนะทุกคนนะ ในส่วนของ skill พิเศษ Crescent Sonic จะเป็นการขว้างดาบสั้นใส่ศัตรู และถ้ามีการกดใช้ skill ซ้ำอีกรอบนึงเนี่ยก็จะเป็นการ warp ไปยังศัตรูที่โดนดาบนะฮะ จากนั้นจะสร้างความเสียหายรอบตัวด้วยดาบยาวอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวของ skill พิเศษเนี่ยยังสามารถใช้เป็นการกดค้างได้ด้วยนะ มันก็จะทำงานคล้ายๆกันนะครับผม มาดูท่าไม้ตายกันบ้างครับผม Hypersonic Slash ชื่อโคตรเท่เลย จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าและฟันศัตรูอย่างรวดเร็ว ด้วยดาบสั้น จากนั้นจะกระโดดถอยหลังออกมาแล้วก็พุ่งกลับเข้าใส่อีกทีหนึ่งด้วยดาบยาว โอ้โห แค่ฟังคำบรรยายก็เหลือเกินแล้วเนี่ยนะท่าน่าจะสวยเหลือเกิน แต่ว่าตัวนี้เล่นยากเล่นง่ายยังไงก็เดี๋ยวมาลอง test กันนะทุกคนนะ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม และแน่นอนนะฮะตัวละครใหม่มาอย่างนี้เนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับ artifact ประจำตัวถูกไหมนั่นก็คือการปรากฏตัวสุดปังดูชื่อเขาอย่างเอา โดยจะมีความสามารถคือเมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายเนี่ยก็จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี และศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยก็จะโดนลดความต้านทานของธาตุลงไปด้วยนะครับผมถือว่าน่าสนใจมากๆนะ ตรงนี้กำลังคิดอยู่ว่าไม่แน่นะ ตัวสาย slash อื่นๆเนี่ยอย่างเช่นตัวพวก DPS ต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้การ์ดใบนี้กันบ้างอยู่นะ น่าสนใจการ์ดนี้น่าสนใจ และความสุดของตัวละครตัวใหม่นี้เนี่ยก็คือการเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยมี skin ระดับ epic เป็นของตัวเองเลยเนี่ยอันนี้คือคล้ายๆเพรสโตโหระพาเนาะที่มาพร้อมกันนะครับผม ส่วน skin ของเขาเนี่ยก็จะมีชื่อว่ามือสังหารในตำนาน โอ้โห เอาเรื่องอยู่แล้วนะและอย่างเท่ตัวเนี้ย จากนั้นเนี่ยในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้นะก็จะมี skin ระดับ epic เข้าอีก 2 ตัวนะครับผม นั่นคือ skin ของ Marble Berry นะฮะแล้วก็ตัวของ Honey Bear นั่นเองนะฮะใครเป็น main ตัวไหนนะครับก็กำตังกำลูกบาศก์รอกันได้เลยนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยขอแนะนำร้านเติมเกมที่รวดเร็ว จริงใจ เติมไว ไม่จ้อจี้ ต้องร้าน Cozy Topup ร้านรับเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน กดลิงก์ใต้คลิปทักหาเพจ Facebook ของทางร้าน Cozy Topup ตอบไว เติมไว มั่นใจ 100% มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในตัวเกมด้วยนั่นก็คือส่วนที่เรียกว่าบอร์ดเหรียญตราโปรไฟล์ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถดูภารกิจนะครับ tier ต่างๆฉายาต่างๆรูปโปรไฟล์ figure หรืออื่นๆนะครับที่เราเคยเล่นได้นะครับผมแบบครบจบที่เดียวนะจัดการกันง่ายๆไปเลยนะครับผมตรงนี้และสิ่งที่ผมดีใจที่สุดนะครับทุกคนในที่สุดเกมก็มีกิจกรรมใหม่แล้วฮะ นั่นก็คือกิจกรรมเครื่องดื่มปังๆ ก็คือการที่เราเนี่ยจะนำตัวผลไม้นะมาวางเรียงกันแบบให้ถูกตำแหน่งนะครับผมเพื่อทำน้ำผลไม้นั่นเองเนี่ยถ้าเรียงถูกเนี่ยก็จะได้รางวัลไปส่วนถ้าผิดก็อดฮะประมาณนั้นนะโดยไอเดียประมาณนั้นเดี๋ยวดูว่าเล่นจริงจะสนุกไหมในฝั่งโหมด raid ก็ไม่น้อยหน้านะรอบนี้เนี่ยมีการเพิ่มรางวัลให้กับสายเติมพาสนะครับผมโดยที่เราเนี่ยจะได้รางวัลถึง3เท่ากันเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของหีบเนี่ยจากเดิมหีบรายวันนะเราจะได้หีบลุงเนี่ยจากกล่องที่1และ3ของวันใช่ไหมครับที่เขาเพิ่มมาให้ล่าสุดเนาะแต่รอบนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น3หีบนะฮะคือจะได้จากหีบที่1หีบที่3และหีบที่5นะครับผม ตรงนี้ก็เอาจริงๆแล้วสำหรับผู้เล่นเก่าแบบผมเนาะ ก็เฉยๆอ่ะยังมองว่าเฉยๆเพราะว่าของมีเหลือเฟือตอนนี้ของเหลือเยอะๆมากเยอะแบบเยอะๆเรียกได้ว่าถ้ามีอุปกรณ์ใหม่มาก็ตันอ่ะตันในวันแรกเลยนะครับผมแป๊บเดียวเต็มแน่นอนแต่สำหรับอันนี้เนี่ยผมว่านะผู้เล่นใหม่น่าสนใจนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเลยฮะช่วยได้เยอะช่วยให้ตามได้เยอะจะได้มีของเยอะๆนะครับในฝั่งของ Tower Arena นะครับผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนบอสนิดหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเขาจะให้ตัวเลมุนเนี่ยเข้ามาแทนตัวบ๊อบแอนคอนนะครับผมบอกลาบ๊อบแอนคอนได้เลยบ๊ายบาย ในโหมดพิชิตภาพลวงตาเนี่ยก็จะมี mission ใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่งตัว mission เนี่ย ก็ แน่นอนฮะเราก็จะได้ฟาร์มในส่วนของเพชรหรือของรางวัลทั่วไปได้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็แอบกังวลนะเพราะว่า <laughs> รอบที่แล้วที่มันมานะก็ถือว่ายากระดับหนึ่งเลยอ่ะ mission ล่าสุดอ่ะยากมากรอบนี้ไม่รู้มันจะขนาดไหนวะนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มไอตัวโกสแฮมเข้ามาด้วยนะหรือถ้าไม่คุ้นชื่อนี้นะก็เอาง่ายๆคือไอผีแพะอ่ะไอบอสจาก Raid Champ ครับตัวนั้นแหละมันเข้ามาเป็นบอสด้วยนะไงก็สู้ๆทุกคนเพื่อเพชรฟรีเว้ยและโหมดสุดท้ายฮะ Challenge Boss Extreme เนี่ยจะกลับมาแล้วครับผมรอบนี้เนี่ยจะมาเป็นบอสตัวดอกไม้ไฟลุกโชนนะครับผมและตัวเกมเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงตัว rune ของ Candy Tier 3นะครับให้มีเอฟเฟกต์ที่แจ่มขึ้นน่าเล่นขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยจากดู preview นะครับก็จะเป็นเรื่องแบบ การช่วยเราให้เล่นได้ง่ายขึ้นการทำ damage เสริมการอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมเนี่ยรอที่จะไปฟาร์มเอาตัว Hidden ฉายานะฉายาลับนะครับผมแล้วก็ตัวเพชรฟรีนั่นเองเนี่ยปกติก็จะประมาณ 2,000 เพชรตรงเนี้ย แล้วก็หมดกันไปแล้วนะกับอัปเดตรอบนี้นะครับผมมีความรู้สึกยังไงบ้างก็มาพิมพ์พูดคุยกันได้นะฮะก่อนจากกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ